ไปมาถึงก็ทำงานเลย ไปเลยลูกไป go up กินแอปเปิลสักแกน มาถึงก็ทำงานนะคะ เราไปเก็บองุ่น จะได้เซ็ตเซ็ตจะได้หาอะไรทำบ้านแม่ย่ามันมีเห็ดออกนะ มีแผลนี่ของกัน อ๋อแกล้อมหัวแกทำแกกลัวหมาป่ามากินแกก็เลยต้องใส่ลวดใส่ไฟฟ้านะคะแวะแกะไอ้กะแกะกับแพะ แกะ สีสวยมาก
It cost one thousand five hundred for one.
ชิปนะ ตัวละเจ็ดพันห้าเจ็ดพันห้าร้อยบาท
Pas på, de ikke rører den der. De,
ถ้าเป็น เงินที่นี่ก็พันห้า
ikke den her på,
พันห้าร้อยโคน
dem har jeg taget fra. Men den der nede, der er farver på.
สีมัน สวย beautiful นะ scat Look he face beautiful นะ
When they
อ่ะพี่แอนสัน you see ไหมแอนสัน
You cannot see.
You can see
Too far away.
ชัด
Til at sætte den fast.
Yeah แอนสัน you can see ไหม You not see anymore อันนี้ลูกแอนสันไหน <laughs> เก็บองุ่นช่วยปลูกเก็บองุ่น Come scat careful นะ มันจะกลัวหยังพอ <laughs> What is it, uh, Phoebe? What's that, scat? กลัวกลัวอีหมูกลัว เวลามีแอนสันก็กลัว Hello boy หมัวอยู่เฮียตามแอนสันเวลาอยู่บ้านเขาเปิ่นพอถ้ามีแอนสันก็กลัว You scared เหรอลูก You scared animal bite you เหรอฮะ <laughs>
เราต้องเอาสิ่งสกปรกออกด้วย
Ja. Hun spiller da ikke, gør hun?
แม่นสันแม่นสัน อันนี้ปลูกใหม่ คนปลูก Hello two boy.
Der er til produktionen.
ฮัลโหล หมาเขาวิ่งทุกคน ในองุ่นดกมาก ทำไวน์นะคะเอาไปทำไวน์ ต้องเอาสิ่งสกปรกออกด้วย มันถึงช้า มันดกมาก ต้องเอาสิ่งสกปรกออกเลย จะพาไปดูเขาทำไวน์นะ หมูวิ่งเล่นสบายเลยนะหมูนะ แต่ว่าเอาไม่เก็บองุ่นพอสองตัวนี่เถอะ พอเถอะ เถอะ นอนเฝ้าอยู่ทางหลังฟออีหมูตาตาจ้องแกะแพะไปเนี่ย นั่งอยู่ตรงนั้นแหละลูก ประมาณไม่ยา ก็คือไม่ยาอูตัว
Ja, den knap halvanden år.
เอาละ อืม
Og man bliver så glad, når man ser en, hvor der faktisk ikke rigtig er noget, ikke?
Jo. Dem er der ikke så mange af.
ให้ไม่ยาอูตัว
Nogle er rigtig spæde, og der er virkelig.
นั่น
Ja.
Og, og der er også nogle, hvor man tænker, okay, nu har jeg nærmest taget det hele af.
What's wrong, Sally? You want more to talk with him? Look, get
Yeah, he wants someone to talk with him, but
Sally. Yeah, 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 yeah. มันคือแม่คือแม่ยาอูตัว
I'm working on it.
มันมีใครอูตัว <laughs> ก็ทำงานกันหมด มันหอมมายาให้มายาอูตัว
Ja.
นั่นคือมายาอูตัวมายาอูตัวนั้น <laughs> โอ้เห็นองุ่น <laughs> สรุปไม่เสร็จนะคะ เลยอีกแถวหนึ่ง ยกเกิด ค่ะ วัด ตะวันกำลังจะตก <laughs> ไปเลย go go I close don't worry
Leave this one here.
ฮะ Yeah.
Your, your water?
Yeah yeah I take for myself. บรรยากาศ ยามเย็นตะวันกำลังตกดินเลยอีกแถวหนึ่ง ถึงแถวอีกอะ พี่พี่
Be down here.
โอเค โอเค โอ เค
Can you close that one?
Yes yes.